พวก Skibidi อ่ะมันออกทำร้ายทุกคนไปทั่วเลยอะทุกคน แม่ไม่รู้ว่าป่านนี้ทุงทุงกับลูกจะเป็นยังไงบ้าง มันมานู่น แล้วทุงทุงจัดการมันอุ้ย
Tung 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 tung
Skibidi น่ากลัวมากเลยทุกคน ทุงทุงจัดการมันเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละไปทุงทุงจัดการมันเลย มันจะหนีแล้วอุ้ยเย้
Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
เด็กๆ ช่วงนี้นะ พวก Skibidi อ่ะมันออกทำร้ายทุกคนไปทั่วเลยอะทุกคน มันร้ายมากเลยอะวันก่อนมันก็ไปทำร้ายไดโนเสาร์ แล้วเนี่ยได้ข่าวว่ามันไปป่วนทุงทุงกับลูกด้วยนะอุ้ยแม่ไม่รู้ว่าป่านนี้ทุงทุงกับลูกจะเป็นยังไงบ้างปรือปาตะปิมก็ด้วยอะทุกคน ทันดูอะไรอะ
ลูกทุงโดนจับตัวไปแม่
อะไรนะ ลูกทุงทุงโดนจับตัวไปอุ้ยแย่แล้วเราทุงทุงจะรู้ไหมเนี่ย
ลูกทุงโดนจับ
ถ้าทุงทุงรู้ต้องโกรธแน่เลย เฮ้ยทันได้ยินเสียงมันมาทางนี้ไปดูกันเร็วได้ยินเสียงมาทางนี้ได้ยินเสียงมานี้ทุกคนโอเคโอเคทันระวังตัวระวังตัว ทันมันจับลูกทุงทุงไปทางไหนเนี่ยเฮ้ย
มันมานู่นแล้ว
Skibidi มาตรงนี้เหรอเฮ้ยทันเปิดประตูวาร์ปให้ทุงทุงมาตรงนี้ดีกว่าทุงทุงอาจจะหาลูกไม่เจอพร้อมยังพร้อมยังลูกกระสุนพร้อมนะเตรียมตัว จัดการเลยเปิดประตูวาร์ปให้ทุงทุงอย่างนั้นแหละทุงทุงมาแล้วเย
Tung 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 sahur.
้ ทุงทุงมาแล้วหลบไปก่อนดีกว่าทุงทุงก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวเอาไม้ฟาดเรานึกว่าเราเอาลูกทุงทุงมานะอยู่ตรงนี้แหละสังเกตการณ์ทันดูสิทุงทุงมาทางนี้ยังมาทางนี้ยังมาทางนี้แล้วใช่ไหมไม่ได้ยินเสียงเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
Tung tung
ทุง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 ซาฮูล่ามาแล้วเฮ้ย
tung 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 sahur.
เฮ้ย Skibidi ก็มาทันได้ยินเสียง Skibidi เฮ้ย Skibidi ก็มาตรงนู้นแล้วเฮ้ยทุงทุงจัดการมันเลย มันมานู่นแล้ว
Tung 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 sahur.
ทุงทุงเย้ สำเร็จ Skibidi มาข้างหลังหนึ่งตัวจัดการมันเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเย้สำเร็จเฮ้ยทันโอ้ยมันมีหลายตัวนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยดูไงดูไงมันมานู่นแล้วทุงทุงเห็นพอดีจัดการมันเลยทุงทุงจัดการมันเลย มันมานู่น แล้วทุงทุงจัดการมันเย้
Tung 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 sahur.
สำเร็จอีกหนึ่ง เย้สำเร็จโอ้ยทุงทุงจัดการได้อีกหนึ่งตัวเฮ้ยมันมาตรงนู้นอีกหนึ่งตัวทุงทุงมันมาตรงนู้นอีกหนึ่งตัวจัดการมันแล้วมันอยู่ทางนี้ โอ้ยทุกคนหน่อยเด้พวก Skibidi มันร้ายมันจับลูกทุงทุงไปทุงทุงจัดการมันเลยทุงทุงโกรธใหญ่แล้วอุ้ย Skibidi น่ากลัวมากเลยทุกคนทุงทุงจัดการมันเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสุดยอดเย้สำเร็จ
Tung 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 sahur.
เฮ้ ตุงตุงจัดการไป ได้แล้ว เป็นไงล่ะพวก Skibidi เจอตุงตุงเข้าไปเป็นไง เย้สำเร็จเฮ้ยสุดยอดเลยเฮ้ยมันมานู่นอีกหนึ่งตัวหลบก่อนดีกว่าท่านเฮ้ยตัวนี้ตัวร้ายหลบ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 ทางไหนทางไหนทางไหนเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยตรงนี้ตัวร้ายตรงนี้ตัวร้ายอย่าออกไปอย่าออกไปตุงตุงจัดการมันเลย
เลย
เฮ้ยตัวนี้ไง Skibidi ตัวที่จับลูกตุงทุงไปตุงทุงจัดการมันเลย มันจะหนีแล้วอุ้ยเย้สำเร็จโอ้โหเจอไม้กระบองตุงทุงไปทีเดียวจอดค่ะ เย้สำเร็จเฮ้ยเฮ้ยไงทันตุงทุงกับลูกเจอกันแล้วเฮ้ย Skibidi ตัวนั้นไงที่เอาลูกตุงทุงไปอะเมื่อกี้ เฮ้ยตุงทุงกับลูกเจอกันแล้วทุกคนเย้สุดยอดไปเลย
Tung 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 sahur.
บ๊ายบายนะ ตุงทุ งดีใจด้วยนะ สุดยอดไปเลยทันแล้วก็ happy ending นะฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเฮ้ยได้ยินเสียงลูกตุงทุงอ่ะเฮ้ยทันทันเมื่อกี้อะอะไรนะต้นไม้อะต้นไม้อะ
ปื้อปื้อปะตะปิม
ปุ๊บปุ๊บปะเตอปิมได้รับการช่วยเหลือหรือยังเนี่ย
ยังสิ
เฮ้ย โอ้ยนั่นไงนั่นไงแม่เห็นแล้วมีคนมาช่วยดับไฟแล้วอุ้ยบอมบอมบอมอะไรนะบอมบารินี่
บอมบาดิโลคาคาดิโล
บอมบาริโลคอกริโลมาช่วยเฮ้ยไฟดับแล้วทุกคนบ๊ายบายนะทุกคน
Brr brr patapim.
นั่นไงทุกคนบอมบาริโลคอกคาริโลมาช่วยแล้วอุ้ยไฟดับแล้วสุดยอดไปเลยโอ้ยปลอดภัยแล้วนะปรึ๊บปรึ๊บปะตะปริม
Brr brr patapim.
ขอบคุณมากนะบอมบาริโลคอกคาริโล สุดยอดไปเลย อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะบ๊ายบาย นะปรึ๊บปรึ๊บปะตะปิมบ๊ายบายนะลูกทุงทุงอุ้ยน่ารักมากเลยอะทุกคน
Brr brr patapim. Brr brr patapim.